สวัสดีค่ะทุกๆคน สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันอีสเตอร์ หรือวันกระต่ายกับไข่ค่ะ ซึ่งถ้าเราไปเดินตามห้างตามร้านค้านะคะ ก็จะมีของกินหรือว่าของตกแต่งเกี่ยวกับกระต่าย หรือว่าไข่เต็มเลยค่ะ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ ช็อกโกแลตน่ากินไหมล่ะคะเนี่ย สาวลุงซื้อมาแต่ก็ไม่ไม่กินไม่ลงค่ะ น่ารักมาก เอาตั้งไว้ดูน่ารักน่ารักไปค่ะ ซึ่งวันอีสเตอร์นี้นะคะ ก็เป็นวันสำคัญของชาวคริสต์อย่างมากเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ชาวคริสต์เขาจะเฉลิมฉลองที่พระเยซูทรงคืนพระชนชีพขึ้นมาจากความตายนะคะค่ะ ซึ่งกิจกรรมวันอีสเตอร์นะคะ ชาวคริสต์แต่ละครอบครัวนะคะ ก็จะแต่งตัวสวยงามนะคะ ออกมาร่วมพิธีกรรมในโบสถ์ ก็ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้านะคะ แล้วก็จะมีการตกแต่งไข่ ตกแต่งสวนประดับประดา กระต่าย รูปปั้นกระต่าย หรือว่าไข่นะคะ หรือว่าบางครอบครัวก็จะทำซ่อนไข่ไว้ตามพุ่มไม้ตามอะไรให้เด็กๆไปค้นหา ถือว่าเป็นกิจกรรมที่พิเศษอย่างหนึ่งของชาวคริสต์ค่ะช่วงนี้ค่ะ แล้วกระต่ายกับไข่มาเกี่ยวอะไรกับวันอีสเตอร์ล่ะคะ ค่ะ สำหรับกระต่ายนะคะ ก็จะถือว่าเป็นสัตว์ที่มีลูกได้เร็ว และเวลาเดินออกไปตามทุ่งหญ้า เราก็จะเจอกระต่ายเยอะแยะไปหมดค่ะ จึงถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ส่วนไข่ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่เช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าไข่เป็นสัญลักษณ์ของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นใหม่
Osten
สื่อถึงการเกิดใหม่ ชีวิตที่กำลังจะเริ่มต้นใหม่นั่นเองค่ะ
สองจุดสี่เก้ายูโร อื้อหือ ตัวแค่นี้ก็แพงเนาะ เป็นเซรามิก ก็จะเป็นตะกร้าใส่มีสติกเกอร์
ส่วนนี้ก็จะเป็นที่สวนข้างบ้านสาวรุ่งนะคะ ที่เขาจะประดับประดาตกแต่งสวนไว้นะคะ จะเห็นว่ามีทั้งกระต่ายมีทั้งไข่ประดับเต็มเลยค่ะ น่ารักทั้งนั้นเลยเนี่ยค่ะ ไข่เต็มเลย สีสันสดใสสวยงามค่ะช่วงนี้เข้าสู่จะเข้าสู่ฤดูร้อนนะคะ อากาศก็เริ่มอุ่น ก็จะเริ่มมีชีวิตชีวาสดใสขึ้นมาค่ะ ช่วงนี้ค่ะ สาวรุ่งก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมติดตามคลิปของสาวรุ่งนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สุขสันต์วันอีสเตอร์นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สุขสันต์วันกระต่ายและไข่นะคะทุกคน